การแสดงชุดที่ 5 นี่หรือชุดนำเสนอพลังสร้างสรรค์และความสามัคคี ของสโมสรโรตารี่หนองแขม1ใน 125 สโมสรของภาค 3350 โรตารี่สากลที่ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2535 ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าการภาคนรเศรษฐ์ปัทมนันท์นะครับ และเป็นสโมสรเจ้าบ้านของอดีตผู้ว่าการภาค ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์วิรุณบุญนุชขอเชิญทุกท่าน ร่วมสัมผัสกับเรื่องราวอันน่าตื่นตาตื่นใจในการแสดงชุดนี้ได้แล้วครับ ตะเกียงมหัศจรรย์
The next act features a performance filled with creative energy and unity from Rotary Club of Nong Khaem, one of the 131 Rotary clubs within District 3350 Rotary International, established in 1992 under the leadership of District Governor Noraset Patamanan. They are also the proud home club of past District Governor, Professor Emeritus Clinical Doctor Virun Bunnut. Please join us to experience enchanting tale of imagination and the value of fellowship in their performance, Magic Lamp. Enjoy the show!
ติดตามชมได้เลยครับ
ณดินแดนโรตารี่หนองแขม ในยามค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์ ได้เกิดสายฝนแห่งดวงดาวโปรยปรายลงมาพร้อมๆกับ ยักษ์สองตนได้ปรากฏกายขึ้น ยักษ์ตนหนึ่งนั้นนามว่าท่านวิรุณผู้ใจดี และอีกตนหนึ่งนั้น นามว่าท่านโทมัสผู้สร้างสรรค์
ฮ่าฮ่าฮ่าท่านโทมัส วันนี้ช่างแสนวิเศษนัก เราได้เห็นประกายอันแสนงดงามจากตะเกียงวิเศษของเรา คงจะถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างโรเทเรียนหนุ่มสาวที่มีจิตบริการมาสร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ให้กับทุกคนในโลกของเรา ฮ่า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 
ถ้าเช่นนั้น เรามาช่วยกัน สร้างความมหัศจรรย์ ให้เกิดขึ้นณ บัดนี้กันเถิด
ฝากเอาไว้ก่อนนะของที่วันนี้ไม่เอาละเรื่องราวเอาคืนไว้ก่อนนะไว้รอให้ถึงเดือนวันพระ
วันพระไม่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียว
จะอยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีคอยท่าพี่กลับมาหาพวกเงินทองมากมาย
ช้าช้าช้า
พ่อตาแม่ยายไม่ดูถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่
Oh, my love for you, Bobby. Never find a love like me. ลันลาไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรา รีบๆกลับมาหาฉันที
โอ้โอ้โอ้ละนอน้องรอดีดีเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตาพี่จะกลับมาหาอีก3 ปี เพื่อคนนินทาละให้สิพี่นี่มันจนนะไม่อยากรับใครเป็นภาระไว้รอให้พี่รวยก่อนนะ
วันพระไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียว
จะอยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีคอยท่าพี่กลับมาหาเพราะเงินทองมากมาย
ช้าช้าช้า
พ่อตาแม่ยายไม่ดูถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่
Oh, my love for you, Bobby. Never find a love like me. วันลาไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรา รีบๆกลับมาหาฉันที
โอ้โอ้ละนอน้องรอดีดีเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตาพี่จะกลับมาหาอีก2 ปี
Oh, my love for you, my be Never find a love like me แล้วนะไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรารีบบินกลับมาหาฉันที
โอ้โอละนอน้องรอดีดีเรื่องมันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนจะพูดกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตา พี่ไม่ไปแล้วนะคนดี พี่ไม่ไปแล้วนะ
พี่อย่าไปเลยนะ
พี่ไม่ไปแล้วนะคนดี
Our Rotary dreams come true. The magic of Rotary is you. แค่เรียนเติมเต็มความฝัน มหัศจรรย์แห่งโรตารีคือคุณ มหัศจรรย์แห่งโรตารี คือคุณ